เอ๊ะใครเลื่อยไม้อยู่นี่ ช่างที่ไหนเนาะลืมอ้าวโอ้ลุงพลนี่เองโถเออนึกว่าใคร ช่างพลนี่เอง ลุงพลจบสารพัดช่างมาเหรอครับ จบที่ไหนมาฮะ
จบ
สารพัดช่าง
อยากจะทำไม่ได้ก็ทำครับ
<laughs> เอ้าไม่ไม่ได้
สารพัดนึกครับเป็นสารพัดช่าง
อ๋อนึกว่าจบสารพัดช่างเห็นเทปูนก็เป็น
สารพัดนึกครับ
ก่อสร้างก็เป็นเลื่อยไม้ก็เป็นทำนาก็เป็นเกี่ยวข้าวก็เป็นโอ้เป็นทุกอย่างร้องเพลงก็เป็นอีก แถมร้องเพลงก็เป็นอีก
ร้องร้องเพลงนี่ร้องมาเป็นมาตั้งแต่เกิดครับ
จริงเหรอร้องว่าไง
จริงออกมาก็อ้วอ้วอ้วออกมา
เวลาเกิด อ่ามุกห้าห้าห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะครับมุก
อันนี้ล้านวิว
มุกเช้าเช้าถ้าล้านวิวห้าห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะลุงพลร้องเพลงเป็นเป็นตั้งแต่เกิดนะครับ <laughs> สุดยอด อ่าอันอันนี้เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
หายเจอแล้วลุงพลอยู่ไหนหายเจอแล้วอยู่แถวๆนี้แหละ
เอาไว้ตั้งไงที่แรกก็เอามา ตั้งน้ำดื่มไง
อ๋อ
นี่ก็
ไม้สวยด้วยเนี่ย
เอาไปตั้งที่เคียบุรีเนี่ย
แกนไม้สวยนะ
แต่กลายเป็นนี่หมดแล้วเนี่ย
กลายเป็นที่เขี่ยเขี่ยอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ ทิ้งเปลือกถั่วลิสง
<laughs> อ๋อ
ถ้าใครมีโอกาสไป
ที่ไหนครับ
โรงแรมโรงแรม ห้าดาวอ่ะเขาจะทำเขาจะทำบ่อทราย
อ่า ใช่ อ่าเป็นทรายที่เคียบุรี
ครับ เขาจะไม่ทิ้งตามพื้นทั่วไปนะ
เขาจุ่มจุ่ม อ่าจุ่มจุ่ม
จริงก็อยากจะให้ ทุกคนให้สังเกตเห็นว่าถ้ามีถ้ามีบ่ออย่างเงี้ย
คือไว้เคียบุรี
ผมก็จะผมก็ทำบ่อทรายอย่างนี้ไว้ อย่างนั้นนะบ่อทรายนะ
อ่า
พอคนมานั่งรวมตรงนี้คนที่สูบบุหรี่ก็ทิ้งตรงนี้
ครับ
ไม่ทิ้งเรี่ยราดเลยครับ
ครับ แต่ทีนี้ใช้ผิดวัตถุประสงค์ไปทิ้งไอ้ไอ้
ครับ
อะไรถั่วนั่น
ใช่อ่า ผิดผิดวัตถุประสงค์
ผิดวัตถุประสงค์นะ
ทิ้งทรายพวกนี้เราก็จะมาผสมผสมน้ำเลย
อืม
เขาจะเอาน้ำสเปรย์มาพ่นไงถ้าเป็น
อ๋อ
ถ้าเป็นโรงแรมนะ เพื่อที่ดับไฟไงดับไฟที่เรา
อ่าก้นบุหรี่ก้นบุหรี่
ใช่ มันปลอดภัยแล้วก็ เวลานั้นแล้วก็เก็บก้นบุหรี่ใส่ถังขยะต่างหาก
ครับ
หลังจากที่มันดับไฟแล้ว
อืม
ก็มารวมอยู่ตรงจุดเดียวด้วยนะลุงพลเนาะเก็บง่ายเนาะ
ใช่ครับใช่ ก็ค่อยๆเปลี่ยนครับบางคนเขาก็เคยชินความเคยชินไง
โอ้ เคยชินเนาะ
สูบแล้วทิ้งสูบแล้วทิ้ง
บางคน บางคนมามาทิ้งหลังรถกระบะผมนั่นน่ะจอดไว้นั่นน่ะขยะเต็มหลังรถเลย <laughs> สุดยอดกลายเป็นขยะไปแล้วรถผม
อีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็ชินไงว่า เขาเห็นเราทำอันนี้ปุ๊บเขาก็จะเอาไปใช้ในที่บ้านเขาหรือว่าที่ของเขา
<laughs> ครับ
เขาจะได้เออ ของที่เลิกใช้ที่เราถ้วยโต๊ะอะไรที่มันแตกแล้วเอามาทำที่
อ๋อทำแบบนี้ได้เนาะ
เขี่ยบุหรี่ก็ได้ครับ
ที่เคียบุรีเนาะ
ที่เขี่ยบุหรี่ที่ทิ้งบุหรี่ จะได้ไม่เป็นชาตินะครับ
อืมกล้วยสุก
เป็นความคิดของลุงพลนะครับเนาะ
สุกแล้วกล้วย นี่วันนี้จะทำ ทำจั่วหน้าบ้านนะต้อนรับวัน ขึ้นบ้านใหม่นะฮะ มีทีมงานยูทูบเบอร์มาช่วยนะ
เป็นเปลือกถั่วลิสงนะครับเต็มเลยเมื่อกี้ลุงพลหยิบออก ทำไว้ให้เกี่ยวบุรีนะครับ
โอ้โห ขยะเพียบมีกล้วยด้วย นี่ทิ้งใส่คนนี่เลยเป็นปุ๋ยไปโอ้พอดีเลย ขยะหายไปเลยปั๊บ นี่ครับขุดหลุมไปสองหลุมเนาะ นี่ครับขุดหลุมไปสองหลุมแล้วก็ทำเยื่อมากันแดดกันฝนนะ ทำเพิ่มนะฮะ มีเห็นมี เอฟ ซี สนับสนุนด้วยใช่ไหมครับลุงพล
นะครับ
ไอ้ที่ว่าทำจวนน้ำบ้านออกมาเนี่ยมีไหม
น่าน่าจะมีอยู่นะ
มีอยู่เนาะผมเห็นแวบๆอยู่ ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ส่งมาสนับสนุนด้วยนะฮะ
เอาที่แพ็กมาตัวสั่งที่แพ็ก
แทนลุงพลด้วยนะครับนี่ โอ้มีช่างอะไรนี่ช่างโจ้ช่างชันชัยนะฮะ
ครับครับ
ที่บ้านไม่ทำนะที่บ้านไม่เคยทำนะมาทำที่นี่
ไม่เคยครับจ้างเขาฮะ
ไม่เคยรับจ้างด้วยมาทำที่นี่
เออแถวบ้านผมค่าช่างแม่งโคตรแพง
อ๋อเหรอ
เออ บ้านหลังนึงมันทำสองล้านอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่าจ้างช่างแพงมาก อัน
ค่าช่างนึงแพงกว่าค่าไอ้นี่อีกนะบอกให้
นะพอเปลี่ยนจากช่างไม้มาเป็นช่างปูนเห็นไหม
ทำหน่วยเรา
สารพัดช่างจริงลุงพลนี่ นี่คนคนคน
นี่
เฮ้ยอันนี้อันนี้น้อยไปหน่อยป่ะ อ่าหินหินอ่ะน้ำมันเยอะไปป่ะ
ไม่รู้ถามลุง เดี๋ยวผมก็อยู่ผมไปภูกระดึงผมก็อยู่สภาพอย่างงี้นะ <laughs> หมดแรง
เดี๋ยวนี้ผมขึ้นเขาสบายแล้วเมื่อวานนี้ก็ขึ้นได้อ่า
เออ ผมเดินไม่ได้เลยวันนี้
ลุงพลพาขึ้นเขาสบาย โอเคนะครับคลิปสั้นๆนะสนุกสนานกับลุงพลครับสวัสดีครับ